แปลกอะเพราะมันไว้ได้ 360
มันเป็น360องศา
เนี่ยมันได้หมดไง
เออ
อ๋อหมายว่าส่งมานี่หมดเลยเหรอ
มันส่งหมดเลยอยู่ที่เราเลือก
เออมันก็มัน
เหรอ
เออ
เป็นไปแล้ว
เดี๋ยว
เครื่องมือที่ถ่ายออกมา เยี่ยมเก่งพวกถ่ายเก่ง
วันนี้เต็มหล่อเลย เฮ้ยกูภูมิใจนะสูทที่มันใส่เนี่ยกูตัดนะเว้ย
จะพลาดอยู่
เออ เนี่ยผ้าตัวนี้
ตอนนั้นเปิดร้านอยู่แถว อะไรนะ
ขาดปอนไงตอนนี้ขายทองเปิดร้านสูทอยู่
อ๋ออยู่ในนั้นด้วย
ทำมาหมดทุกอาชีพแล้ว
แล้วก็ย้ายสาขาไปเปิดที่เทเวศ
คนไม่รู้ไปตัดมันนึกว่ามือเก่า สากลสูตร นึกว่าเก่าแก่
เก็บไม่ทันไม่ทันเมื่อกี้ไม่
ญาติกูก็เป็น
ความยุติธรรมที่มาช้ามันก็คือ นี่เพื่อนๆ เห็นไหม สมจิตเสียไปแล้วนะ สมจิต ใหญ่
วรรณรัตน์
เสียไปแล้ว เพื่อน อยู่สมาคม
คุณวิทย์
คุณวิทย์
และสกุล
มี สมาคม
ถือว่าเป็นศิษย์เก่า เป็นศิษย์เก่านะครับ
คุณวิทย์ทั้งนั้นเอง
สวน นี่บนหมดเลย สวน รุ่นเจ็ด
อิสระจาก ทุกอย่าง ไม่มีใครเอาเลย
นี่ถ่ายอยู่
ตัดเอาช่วงไหน
เนี่ยผมถ่าย
stop แล้วตัดนะ
อืม
ถ่ายให้ไหมคะ
นี่รอถ่ายรูปเลย
รอ
นั่นแหละมาถ่ายรูปเนี่ยกำลังมาบอกครับกำลังจะรอถ่ายรูปกับพวกมึงเนี่ย
ให้เขาถ่ายดี
เฮ้ย
ไอ้ตรงนี้ ยึดมานี่ โธ่ไอ้หามึง
มือกล้องบอกว่าไม่ต้อง
เฮ้ยมาฝั่งนี้ดิให้รอเขาอยู่ตรงกลางหน่อย แต่ถ้าเองอยากได้ภาพสวยๆต้องให้กูอยู่กลางนะไอ้เต็ง
เป็นเรียงแล้วนะคะจะได้เป็น
เราโพสเขาหน่อยไหม
ได้เลยค่ะได้เลยค่ะ หนึ่งสองสาม นะคะ หนึ่งสองสามกล้องนี้นะคะ หนึ่งสองสาม เดี๋ยวนะคะหนึ่งสองสาม เรียบร้อยค่ะ
นาวิทย์มาด้วย
ทำเป็นช็อตๆแล้วกัน
รูปหน่อย
ไปแล้ว
ขอโทษทีเพื่อนนะ
หรือไม่กลัวจะ
ไอ้หมูนี่ขนาดมันเป็นคนขับรถเก่งบอกเก่งยังไงเขาบอกขนาดกินเหล้าเมาเละมันจับเมื่อไหร่มันจับพวงมาลัยเนี่ยเหมือนกับมันเรามั่นใจได้เลย
ได้
อืม
เออ
ไอ้หมูไอ้เต่ามันเคยพูดอย่างนี้
มันไอ้หมูไม่เคยตายอ่ะคิดดู
นะ
อ่า
เออ
ไม่
แน่ไหม
ไอในกระบวนเพื่อนฝูงนะคนที่ขับรถเป็นแรกแรกก็มีไอ้ตีเล็กมีกูแล้วมีไอ้งัด สามคนอ่ะ
อืม
เออ
เป็นแม่งแต่
ร้านมันอยู่ไหนวะหมู
นี่แค่ร้านมัน
อันนี้เหรอ
ไม่ใช่เราเลยมาหน่อยแล้ว
เดี๋ยวให้กูลงไป ตั้งหลักให้พวกมึงลงจากรถนะ เก็บภาพ
ต้องลงก่อนไหมหมู
เดี๋ยวให้ลงแน่เดี๋ยวเพราะว่า
อุ้ย มีกล้องดูกล้อง
เออ
ถ้าดังตึกอะชน
เออ
ถ้าดังตึกนะ
อ่ะเฮ้ยลงก่อนดีกว่ามึงอย่าพูดมากเออ
เสียเงิน
เออแม่งเสียวเลย
ลงก่อน
เสียเงิน
แม่ง
ข้างขวา
ลงก่อน
ดังตึกเลย
นี่เทสลานะ
เออลงก่อนลงก่อน
เทสลา
เออเอ็งดึงนี่แล้วเอาบ่าดัน
เออไอ้คงจะลงลำบากหน่อย เดี๋ยว
เดี๋ยวลงด้านนี้แล้วกัน
เอ็งดึงนี่แล้วเอาบ่าดัน
เออ
เอาคนเดียวไม่ถึงเลย
เออไม่ถึง
ไม่มันก็ให้ใครขับดิไปทางไหนกู
ไอ้ตัวมันอยากขับไม่เอา
ไม่ขับได้ขับได้
เออ
ขับได้ แล้วมันกินอีกขวดเรื่อง
อันนี้สาขาอะไร
ก็กินไปอีกขวดนึงก็ได้
สาขาสนามบินน้ำ
ไม่กินดีกว่านะ
ก็กินเลย
ร้อนๆอย่าไปกินเลย
หักห้ามใจตัวเอง
แกง
ไม่
แต่อัดเขากินไปแล้วกินได้
ไม่เนี่ยแต่งเอาแก้วหนึ่งแก้วหนึ่งแก้ว
อ๋ออย่างนี้ก็มึงก็กินเป็นเพื่อนอ่ะดิ
เออ
แก้วหนึ่งแล้วกัน
กินนิดหน่อยได้นะ
เออ
เออ
กินครึ่งขวดเออเอาเลย
เออ เออเอาสไตล์อ่ะ
หมา วันนี้เหรอ
เฮ้ยมีกินเผ็ดหน่อยไหม
หมา
อันนี้อาหารไทยร้านอันนี้อาหารไทย เออมันมีปลากาย